สวัสดีค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะ
ค่ะแม่ชวนทำอะไรในวันวาเลนไทน์คะเนี่ย
ทำบุญบ้านค่ะ
ทำบุญเลี้ยงพระ
บ้าจริงช็อต feel
แม่กันซีนเวอร์
กันสิ
ทำบุญเลี้ยงพระอ้าว
กลัว
วันนี้วันดีวันแห่งความรักไง
แม่กลัวว่าจะไปเดทใช่ปะล่ะ
จะบอกกับทุกคนบอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยวันทำบุญเลี้ยงพระเนาะเขาบอกครีมใส่ชุดไหนดีครีมบอกว่าใส่ชุดสีขาวนะแม่มันหลวมหน่อยเนี่ยมาเย็บเอาโอเคนะแล้วก็บอกว่าอยากบอกกับทุกคนในบ้านบอกแต่งตัวแบบสีสดสดใสหรือว่าเป็นสีขาวเนาะลูกสาวฉันมากางเกงดำค่ะแล้วเมื่อกี้ที่มาเนี่ย shot feel มากใส่เสื้อสีดำมาด้วย
มีงานไปต่อแล้วเขาอะให้ใส่เสื้อสีทึบมีไป
พรุ่งนี้ไปงานต่อ
อันนี้คือไม่มีการเตรียมพร้อม
งานต่อ เอ้า ไม่รู้เลยเนี่ยที่หลังจะได้ฝึกไว้ไม่รู้
ก็เรียนรู้ไปเป็นประสบการณ์
ค่อยๆเรียนรู้กันไป
แล้วเมื่อกี้โทรไปนะฮัลโหลหนูภาพมาแล้วเอาจ้าแม่แต่งตัวอยู่ ทุกคนเชื่อไหมรู้เลยว่ามึงเพิ่งตื่น
ก็ตอนแรกแม่บอกหนูว่าประมาณสิบเอ็ดโมงหนูกะเวลาไม่ถูก
กูรู้ ใครบอกสิบเอ็ดพระฉันน่ะสิบเอ็ดโมงทุกคนต้องมาถึงก่อนสิบโมงอ่ะแม่บอ
แม่บอกสิบสิบโมง
หนูรู้สิบเอ็ดโมง
กว่าไม่เกินสิบโมง
ก็จะมายืนเถียงให้ทุกคนดูอย่างเงี้ยเนี่ย
เออทุกครั้งน้องวีสวัสดีค่ะวันนี้เราทำเราทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยปกติแล้วเราจะทำกันแบบปีละครั้งเนาะเราผ่านมา
ตลอดไป ตลอด
สามสี่ ปีแล้วไม่ได้ทำเลย
ไม่ทำนานเลย
เพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็ไหลไปเนาะจริงๆแล้วอยากอยากทำทุกปีอย่างน้อยคือแบบว่ามันเป็นมงคลกับที่บ้านด้วย
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นวันนี้วันวาเลนไทน์
คือวันนี้ฉันว่าง
อ๋อพอดีเลย
วันนี้ฉันว่างแล้วพรุ่งนี้ฉันถ้าวันนี้ฉันว่างแล้ววันนี้ฉันเต็มที่พรุ่งนี้ฉันมีเวลาแห้งหนึ่งวันเออ
ทำบุญบ้านเลี้ยงพระ
ฮะ เวลาอะไรนะ
แห้ง
แฮงเกี่ยวอะไรกับแฮง
แฮง
มาเหรอทำบุญเลี้ยงพระมันต้องตื่นเช้า
คือยังไงนะ
วันนี้มีอะไรเลี้ยงพระบ้าง
ไง สุกี้ค่ะ
งงมากเมื่อคืนอ่ะ
เอ็มเค
หนูว่าเตรียมพุงรอเลยว่าตื่นเช้ามาขนมจีนต้องมาแกงหมูชะอมต้องมี
อ่า
อ่ะ
น้ำพริกกะปิชะอม
แล้วก็ กล้วยบดชีอะไรเงี้ย
อ่าถ้า pattern เลยอะทองหยิบฝอยทองขนมหวานมีทองหยิบฝอยทองถ้วยฟู
อ่า
แล้วก็ต้องมีแกงเขียวหวานขนมจีนน้ำยา
อะไรแบบนั้น
พระก็ไปสิบงานพระก็จะเจอแบบนี้เก้างาน
เยอะ
เดี๋ยวถามพระดู
ลองดูคอมเมนต์นะหนูว่าพระได้กิน เอ็ม เค บ่อยเหมือนกัน
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะเวลาใครนึกอะไรไม่เวลาใครนึกอะไรไม่ออกก็เลี้ยง
ฉันเนี่ยพิสูจน์มาแล้ว
เอ็ม เค พระเชื่อหนู
ฉันพิสูจน์มาแล้ว
หนูรู้
ฉันคุยกับพระฉันคุยกับพระ
จริงๆเห็นไหมเรื่องจริง
จริงเหรอ
เออเวลาใครนึกอะไรไม่ออกเลี้ยง เอ็ม เค พระ
นั่นก็ต้องเปลี่ยนเป็นเอ่อ
หนูเพิ่งคุยกับคนเพิ่งบวชศึกมาเพื่อนหนูก็บอกว่าอยู่เป็นพระก็เลี้ยง
อะไรนะ
เอ็ม เค แต่ว่าอาไก่บอกว่าอาไก่ทำก๋วยเตี๋ยวไว้อุ้ยหมูแดงน่ากินมากทุกคน
วันนี้น้าเป็ดน้าเป็ดมาด้วยน้าเป็ดทำเอ่อก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรของเขา
ค่ะโอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบมีน้ำคลุกๆอย่างเงี้ยเหรออย่างนี้เราต้องกินเส้นเล็ก
แต่มันยังเป็น feel นี้ทุกคนก็ feel ครอบครัวครอบครัวแฟนแฟมไม่มีแฟนไม่มีอะไรวันวาเลนไทน์ไม่มีอยู่กันอย่างเงี้ยแหละอยู่กับพ่อกับแม่
ครอบครัวก็ไม่มีใคร มีแต่ พ่ออยู่ไหนอะ
ไม่มีพ่อด้วย
อุ้ย
อนุโมทนาบุญนะลูก
อ๋อ
ขอบุญหนุนนำครอบครัวข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองปัจจัยของข้าพเจ้าหามาด้วยความเหนื่อยยากทุกบาททุกสตางค์ทะนุบำรุงพุทธศาสนา
โอเค
หลังบ้านเรากำลัง
แม่คุยอะไร
เคลียร์พื้นที่เนี่ยหลังบ้านกำลังเคลียร์พื้นที่
ใส่ไปเลย
พื้นที่ไว้รอกินเหล้าค่ะพระยังไม่ทันกลับเลยแพนกินเหล้าซะแล้วแล้วเมื่อคืนก็
ไม่มี
เขาเริ่มตั้งแต่เมื่อ
เมื่อคืนก็เริ่มไปแล้ว
เมื่อคืนแม่ดื่มอะไรเปล่า
ไม่ไม่กินน้ำเปล่าหมายถึงว่าไม่ถึงคนอื่นเล่นร้อนตัวเลย
แม่นั่งดื่มน้ำเปล่า เออแม่นั่งแบบจิบน้ำเปล่าเมื่อคืน
แค่บอกว่าวงเนี้ยมันเริ่มแต่เมื่อคืนแล้ววันนี้ก็แค่มาสานต่อ
โอ้ยพวกนี้พวกสุราเมรัยแม่ไม่อยากคบแล้วล่ะ เมื่อคืนแม่ได้หนังสือสวดมนต์มานะดีนะจ๊ะ
ดูปากก็กิ่งดิดูปากก็กิ่งดิ
ใช่เมื่อคืนแม่ไม่ได้ดิ้งค่ะเพราะแม่กินทุเรียนไปเยอะ
อ๋อจริงๆมันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย กินทุเรียน
และ แล้วจะบอกนะอยากกินทุเรียนมากเมื่อวานไปเจอทุเรียนหนึ่งภูมีสองเม็ดให้ทายกี่บาท
ห้าร้อยบาท
สูงไป
สามร้อยบาท
ต่ำไป
ไม่ใช่
สี่ร้อยแปดสิบบาทเฮ้ยมีรางวัลปะ
พรีเมียมด้วยอ่ะ
สี่แปดศูนย์ทุกคนทุกคนว่าคิ้วหยกตลกว่ามีคิ้วแต่โกนคิ้วทิ้งแฟชั่นว่างั้นเถอะ
ใช่
แม่ไม่เห็นเหรอกลอน
ทุกกระร่อนเขาก็จะมีแบบบางๆเขียนไงเขาเขียนไง
เขาเขียนนะ เขาเขียนแต่หนูลืม
ไม่ใช่ลืมหนูเพิ่งตื่น
ไม่ทันเขาเรียกไม่ทัน
ขายนะคะทุกคน
ขายนะคะทุกคนไซบีเรียนนะคะ ดูเด็ดน่ารักสุดๆ
เดี๋ยวท้ายคลิปฝากนะเดี๋ยว อี พี หน้าจะพาแม่ไป
จะพาแม่ไปกินเหลาก่อนพาแม่ไปเป็นคนจีนหน่อยตอนแรกให้เลือกระหว่างโอมากาเสะกับกินเหลาแต่คิดว่าถ้าไปโอมากาเสะอ่ะจะได้ไปกันสองคนแต่ถ้าไปกินเหลาอ่ะจะได้พาน้องไปด้วยก็ฝากด้วยนะคะภัตตาคารอาหารจีนบ้านไหนร้านไหนอยากให้ไปก็บอกได้นะคะ
เน้นบอก อร่อยนะ
หรือ
พวกเราเรื่องมาก
ซูชิอาหารญี่ปุ่นเจ๊บอกได้นะคะเราบอกได้แล้วกันก็ถือว่าเป็นอย่างนี้ไป
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ปาร์ตี้กันเล็กน้อย
กินข้าว
รับพรพระ
เดี๋ยวรอพากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ค่อยฉันเพล
ฉัน
กำลังวุ่นวายเลยนะคะตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวค่ะประหนึ่งว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยน้องๆก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่คือหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะอาจจะแบบว่าสอนให้รู้เลยว่าเราผ่านประสบการณ์มาอย่างแบบรุนแรงมากประสบการณ์อย่างน้อยน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบปีเพราะหูหายไปข้างแล้วค่ะอ่าอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับคนทำหมูแดงชิมดิชิมดิชิมโชว์ดิ
ตัวเองอะชิมดิเออโชว์แล้วบอกไป
นี่หมูแดงนี่นะคะ
เป็นไรคะ
โอ้
แข็งเหรอครบแล้วพ่อครบแล้ว
โอ้โห อร่อยจริงๆอร่อยค่ะ
มีเลือกชิ้นเลือกชิ้นให้นิ่มๆแบบเจ๊ฟันไม่หักอันเนี้ยฟันอร่อย
อร่อยของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเพราะว่าไม่มีน้ำซุปนี่ไงนี่
เออให้จอย
เออจอยดีกว่า
จอยจอยไม่ได้จอยไม่ได้
จอยเป็นมือปืนบ้านพี่โอ่งพี่โอ่งอะ
จอยมาชิมหมูของพี่เป็ดหน่อย
นุ่มนุ่ม
ไม่น่าเชื่อ
ชิมหมูแดงเขาหน่อยชิมชิมชิมหมูเขาหน่อยเขาอุตส่าห์ทำมา
จะดีแล้ว
ช่วยบอกเลยว่ามันเหนียวหรือไม่เหนียว
ได้ได้อยู่ก็แต่ว่า
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ
ใครจะกินก็ใส่
ใครจะกินท้ามาได้เลยค่ะ เราไม่บอกนะเราบอกคนบ้านใกล้อย่างเดียว คนบ้านใกล้บอกบ้านพี่โอ่งหลังเดียวเองโอ้นวีนวีขายของด้วยกันกับกิ่งอยู่ที่ร้านโหน่งแต่ว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
พอแล้วค่ะบ้านอยู่ละแวกเดียวกัน
อ่ะ หอมอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วลูกกินก๋วยเตี๋ยวไหมกินอะไรลูกจะกินอะไร
กิน เอ็ม เค
ค่ะ
โอเค
ก็กิน เอ็ม เค ก่อนค่ะหมูเดี๋ยวกินตอนเย็น
กินก๋วยเตี๋ยวสักหนึ่งถ้วยก่อนดีกว่า
อ่าน่าได้เลยลูกเอาจัดไปให้
ไม่เอาค่ะ หนูอยากกินบะหมี่หยก
น้องก่อนขดน้องก่อนน้องเอาเส้นเล็กใช่ไหมลูก
เส้นเล็กแต่ไม่ใส่ผัก
น้องไม่ใส่ผัก มีคนบ่นแม่บอกด่าเยอะ
ก็จริงนะเป็ดโคตรถูกหนูโดนมาสามวันแล้ว
ไม่
โดน
ไม่หรอกเรื่องเรื่องอะดอกแรกนี่โดนหยกก่อนเลยเขาเลยขึ้นแต่หยกเลยไงพอดอกหลังมาปุ๊บตุ้ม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 เลย
โอ้ยเอา เริ่มจากพี่หยกอ่ะเนี่ย
แค่หนูใส่เสื้อดำมา
ไม่ได้ด่านะเนี่ยคือไม่ได้ด่านะ
เมื่อกี้ไม่แต่ตอนบนหนูอ่านมาพูดดีๆ
เธอทาน complain
พี่หยกไปเปลี่ยนเสื้อไปลูกไปแค่นั้น
แต่หน้าดูหน้าด้วย
ให้ดูที่เจตนานะให้ดูที่เจตนาอย่าอย่าสนใจเรื่องน้ำ
ดูหน้าด้วยตอนพูดอะ
แล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็เดินขึ้นไปหาเจอไหมลูกหาได้ไหมนี่
เสียง แม่พูดให้ฟังขณะที่พระกำลังสวดอยู่แล้วพี่หยกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้ออันนี้คือสัตว์จริงแม่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
จากตรงไหนห้องหนูหรือห้องแม่
ข้างๆคือหนูนี่เหมือนหน้าห้องหนูอะ
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
แล้วแม่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แม่พยายามแบบเงี่ยหูฟังแล้วแม่ก็บอกว่ามารับบุญกุศลที่ได้ทำวันนี้นะอะไรเงี้ยแม่ก็นึกถึงบรรพบุรุษอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ผีข้างนอก
ไม่ใช่ผีข้างนอก
อาจจะเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างงี้
ใช่ร้องไห้ด้วยความเหมือนปิติอะได้ยินเสียงแบบสะอื้นได้ยินเลยเป็นเสียงผู้หญิง
หรือเขาดีใจที่หนูออกมาทำบุญได้แล้ว
อ่าแบบนั้นก็ได้อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอันบอกมาทำบุญก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆไงถูกป่ะ
ก็เป็น feel family ครอบครัวหรรษา
ไม่ต้องพูด
ก็น่าจะยาวๆนั่งละลายยาวๆจะถึงแบบค่ำหน่อยฝากกดติดตามเราด้วยแล้วกันนะคะสามคนพยายามจะทำคลิปให้ครบสามคนทุกวันเสาร์ได้เจอเจอกันเป็นประจำเนาะฉันเพิ่งเห็นว่าคือคือเอาข้าวโพดไปจิ้มน้ำ
ค่ะ
จิ้มจิ้ม
จิ้มสุกี้
ต้มอยู่ในหม้อสุกี้เพราะว่ามันจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ได้เดี๋ยว
เออเอาฝากแล้วกันฝากกดติดตามลูกจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องส้มเช้งสามช่านะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ